สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 28 เดือน 10 ปี 2024 แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องทำอะไรเลย ดูคลิปจบ แอดไลน์เข้าไป พิมพ์โค้ด กดส่ง ลิงก์อั่งเปาขึ้น รับ Wallet แค่นั้นเอง <laughs> วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็ 22 นาฬิกา 4 นาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่า ลุ้นรางวัล คลิปแจก Wallet ไม่นานเลย ถ้าไม่มีเรื่องอื่นคุยก็ประมาณนี้ 2 นาที 3 นาทีนะคะ ก็นะก็ดูคลิปเถอะ ใครที่ดูจบแล้วและรู้ว่าวิธีการรับมันรับยังไง ก็เพียงแค่ฟังคลิปแล้วก็หาโค้ดให้เจอหาเวลาให้เจอแค่นั้นเองนะคะ
วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับเงินฟรีจากช่อง Free Money นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้กดรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก หลังจากนั้นให้เราทำการค้นหา ซึ่งช่องทางในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ID นะคะ ID ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ @787XQZHA เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราทำการค้นหาเสร็จ เราสามารถกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้ พอเรากดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวระบบจะมีบอกนะคะว่าเราจะต้องทำยังไง หลายคนกดเข้ามาแล้วไม่ดูคลิปให้จบ กดมั่วๆ หรือกดทักทาย กดแบบนี้ เขาจะขึ้นบอกนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึง เนี่ยค่ะ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้ให้เราเข้ามาอ่านแล้วทำความเข้าใจกันนิดนึง ส่วนใครที่ดูคลิปจบแล้วใส่โค้ดอั่งเปาถูกเวลาได้ เดี๋ยวลิงก์อั่งเปาเขาก็จะขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้นะคะ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันถูกต้อง เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน แล้วก็ทำการกดเลือกซองเข้าไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกนะคะว่าเราจะได้รับเงินกี่บาท ตามนี้ ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทัน ระบบจะแจ้งนะคะว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นี่นะคะ ให้เราเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ส่วนใครที่อยากจะเช็คว่าได้จริงไหม เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมีวันที่บอกแล้วก็จะมีจำนวนคนบอกอยู่ตรงนี้ เราสามารถเข้ามาเช็คได้นะคะ